Hello everyone, my name is ปัณณธร คำไหว I'm study in Pratom five slash eight at อนุบาลร้อยเอ็ด School Unit five บทที่ห้า Unit five บทที่ห้า Help our planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา Help our planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา What animal can you see? คุณสามารถเห็นสัตว์อะไร How many can How many car are there in the picture? มีรถยนต์จำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ Are there any taxi on the street? มีรถแท็กซี่อยู่บนถนนใช่ไหม What is the man in a white shirt doing? มีผู้ชายเสื้อสีขาวกำลังทำอะไร Can you see a bus stop? คุณเห็นป้ายหยุดรถประจำทางใช่ไหม News Newspaper หนังสือพิมพ์ Bottle ขวด Can กระป๋อง Glass แก้ว Paper กระดาษ Plastic bag ถุงพลาสติก และและ bin และและ bin ขยะ Bin ถังขยะ Recycle แปรรูปนำไปใช้ใหม่ Reuse ใช้ซ้ำ We read in We we read them พวกเขาอ่านในพวกมัน We write on it พวกเราเขียนบนสิ่งนี้ It's in your notebook มันอยู่ในสมุดของคุณ We put rubbish in them พวกเราใส่ขยะในพวกมัน They can be plastic or glass พวกมันสามารถเป็นพลาสติกหรือแก้ว We buy We buy water and to to here drink in them เราซื้อน้ำและเครื่องดื่มอื่น ๆ ในพวกมัน They are from the market พวกมันมาจากตลาด We put We put our shop shopping in them พวกเราใส่ของที่ซื้อในพวกมัน They are metal พวกมันเป็นโลหะ They are used used for food and drink พวกมันถูกใช้สำหรับอาหารและเครื่องดื่ม Recycle glass bottle พวกขวดแก้วนำมาใช้ใหม่ Recycle plastic bag ถุงพลาสติกที่นำมาใช้ซ้ำ Put rubbish in the bin ใส่ขยะในถังขยะ Recycle newspaper แปรรูปหนังสือพิมพ์นำมาใช้ใหม่ Recycle can แปรรูปกระป๋องนำมาใช้ใหม่ Write on two sides of paper เขียนกระดาษทั้งสองหน้า Save Save water ประหยัดน้ำ May recycle glass bottle and can May แปรรูปขวดแก้วและกระป๋องนำกลับมาใช้ใหม่ What do you do to help our planet? คุณทำอะไรเพื่อช่วยโลกของเรา I can glass bottle ฉันแปรรูปขวดแก้วและนำกลับมาใช้ใหม่ I put rubbish in the bin ใส่ขยะลงในถังขยะ Brush อาบกับน้ำ Tap ก๊อกน้ำ สวิตช์ไฟ Electricity ไฟฟ้า Switch off ปิดไฟ ปิดสวิตช์ Unplug ถอดปลั๊ก Plant พืชปลูก Cut down ตัดทอนตัดตัดทิ้ง Dirty สกปรก Dust สกปรก Clean สะอาด Clean your teeth but turn off the tap <coughs> ทำความสะอาดฟันแต่ปิดก๊อกน้ำ Have a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Don't Don't have a bath ไม่อาบน้ำในอ่างอาบน้ำ Recycle paper แปรรูปกระดาษแล้วนำมาใช้ใหม่ Unplug the T V ถอดปลั๊กทีวี Switch off the the light ปิดไฟ Do not cut down tree อย่าตัดต้นไม้ Ask and answer with your partner ถามและตอบกับคู่ของคุณ Don't throw away rubbish อย่าทิ้งขยะ Save plastic bag ประหยัดการใช้ถุงพลาสติก Don't throw away can อย่าทิ้งกระป๋อง Turn off light ปิดไฟ Plant tree ปลูกพืช Recycle paper กระดาษรีไซเคิล Can you can save the for the forest คุณสามารถช่วยป่า It make your to It make your school dirty มันทำให้โรงเรียนของคุณสกปรก You can save electricity คุณสามารถช่วยประหยัดไฟฟ้า They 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 make the air clean มันทำให้อากาศสะอาด You can reuse them สามารถใช้ซ้ำได้ Don't throw away rubbish because it make your school dirty อย่าทิ้งขยะเพราะมันจะทำให้โรงเรียนของคุณสกปรก My My resolution ความตั้งใจของฉัน I need to help the planet the planet The planet. ฉันจำเป็นต้องช่วยโลก I'm going to recycle glass bottle. ฉันจะใช้ขวดแก้วซ้ำใหม่ I'm going to throw recycle in the bin. ฉันจะทิ้งขยะลงถังขยะ I'm going to to write on both sides of paper. ฉันจะเขียนกระดาษทั้งสองหน้า We clean my teeth. ฉันเมื่อฉันทำความสะอาดฟันของฉัน I'm going to turn off the tap. ฉันจะปิดก๊อกน้ำ I'm going to save water. ฉันจะประหยัดน้ำ I'm going to recycle can. ฉันจะแปรรูปกระป๋องแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ What are you going to do? คุณทำคุณกำลังจะทำอะไร Car does some small some small thing at home to help help our planet. คากำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยโลกของเรา He switch off light when he leave the room. เขาปิดไฟเมื่อออกจากห้อง He does not leave the door open and he always unplug T V and computer. เขาไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้และเขาจะถอดปลั๊กทีวีและคอมพิวเตอร์เสมอ He cut that when there are no solution by they they are loses some electricity. เมื่อเขารู้ว่าเมื่ออยู่ในโหมดเตรียมพร้อม พวกเขาจะใช้ไฟฟ้าด้วย He solution turn off the tap when he is not use use water. เขาปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ได้ใช้น้ำ He has a shower, not a bath. เขาอาบน้ำด้วยฝักบัวไม่ได้ใช้อ่างอาบน้ำ He he remember to recycle thing too. เขาจำได้ว่าจะนำสิ่งต่างๆ กลับมาใช้ใหม่ด้วย He uses glass bottle and paper bag เอ้ย and paper bag again. เขาใช้ขวดแก้วและถุงพลาสติกซ้ำอีกครั้ง Six percent of the the earth surface is rainforest. Six หกเปอร์เซ็นต์คือของโลกคือป่าฝน Rainforest are are very in in Are very important to our planet. ป่าฝนสำคัญมากสำป่าฝนสำคัญมากๆสำหรับโลกของเรา They are home to lots of animals. เป็นบ้านของสัตว์ต่างๆ มากมาย Monkey, snake and bird and butterfly live in rainforest. ลิง งู มด นก ผีเสื้อต่างอาศัยอยู่ในป่าฝน Lots of food come from rainforest. อาหารมากมายมาจากป่าฝน Some example some some example are chocolate, coffee and banana. ตัวอย่างเช่น ช็อกโกแลต กาแฟ และกล้วย Then we use use every day, like paper and some medicine. A lot come from rainforest. สิ่งต่างๆ ที่พวกเราใช้ทุกๆวัน เช่น กระดาษ และยาต่างๆ ก็มาจากป่าฝน Rainforest help to make and the air clean too. ป่าฝนช่วยทำให้อากาศสะอาดเช่นกัน We are near rainforest, but some people are cut down tree in the forest. พวกเราจำเป็นต้องมีป่าฝน แต่คนบางคนกำลังตัดต้นไม้ในป่าป่าฝนต่างๆ We we should save our rainforest. พวกเราควรจะอนุรักษ์รักษาป่าฝนของพวกเรา We live in in Layton, but we do not like it there. พวกเราไม่ชอบ พวกเราอาศัยอยู่ในเมืองเลตัน แต่พวกเราไม่ชอบที่นั่น It is not very nice town. มันไม่ใช่เมืองที่ดีนัก There is a lot of rubbish in the street and in the park because we do not put in it in the bin. มีขยะมากมายบนถนนและในสวนสาธารณะเพราะพวกเพราะว่าพวกเราไม่ใส่ขยะในในถังขยะ We do not save water and in some in summer we sometimes have no water in on on house.
Our house. พวกเราไม่ประหยัดน้ำในฤดูร้อนบางครั้งทำให้พวกเราไม่มีน้ำใช้ในบ้าน We do not plant tree and it is always hot. พวกเราไม่ได้ปลูกต้นไม้และมันทำให้อากาศร้อนตลอด We do not recycle paper, glass or can because there are not recycle bin. พวกเราไม่ได้แปรรูปกระดาษ แก้ว และกระป๋องเพราะว่าพวกเพราะว่าไม่มีถังขยะสำหรับรีไซเคิล And near the town there is a big a big mountain of rubbish. และใกล้เมืองก็มีกองขยะขนาดใหญ่ It is getting big every day. มันใหญ่ขึ้นทุกๆวัน But now we are going to be green. We are going to make Layton nice town. แต่ขณะนี้เมืองของพวกเราจะเป็นสีเขียวพวกเราจะทำให้เลตันดีขึ้น Thank you very much. Bye bye.